ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่งแต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ ให้พวกเราได้พักพิงแอบอิงหัวใจให้เราใช้ฝากกายและเรียนรู้ ลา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  ลาลา ลาลาลา
สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์สบายๆแบบนี้พบกันเช่นเคยกับหนิงและรายการสะพานสายรุ้งนะคะ สะพานที่จะเชื่อมโยงคนในครอบครัวโรงเรียนสังคม เพื่อที่พวกเราจะได้มาช่วยกันสร้างสังคมอุดมสุขและให้เด็กๆ ได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ การพูดคุยเรื่องเพศกับลูกนั้นมีความสำคัญขนาดไหน พวกเราในฐานะของพ่อแม่ผู้ปกครอง จะมีวิธีการในการที่จะพูดคุยและก็ตอบคำถามเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องเพศได้อย่างไร วันนี้สะพานสายรุ้งจะพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ และหนิงไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่พลาดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
เนี่ยสิ่งที่เราจะพบเห็นทุกวันนี้ก็คือวัยรุ่นของเราลูกๆของเราเผชิญความเสี่ยงทุกวันทุกนาทีเลยโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมคะสื่อต่างๆที่เข้ามาได้อย่างมากมาย
ค่ะ เราจะปูพื้นยังไงเพื่อที่จะให้มีความรู้สึกว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อค่ะ
เรื่องอื่นๆเหมือนเรื่องอื่นๆในบ้านนะคะ
ใช่คุณพ่อคุณแม่ต้องมองเรื่องเพศในเชิงบวกก่อน
ค่ะ
ต้องมองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเด็กเขาบอกว่ามีการผลการวิจัยแล้วว่าเด็กแม้กระทั่งวัยแรกเกิดเริ่มต้นเกิดขึ้นมาในเรื่องเพศก็ติดตัวเข้ามาแล้ว
วันดีคืนดีไปแอบค้นกระเป๋าลูกเจอถุงยางโอ้ลมจับ
เจอทุกอย่างใช่
อย่างเงี้ย
ใช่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 
คนเป็นแม่มีโอกาสช็อก
ใช่
นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ตามทำยังไงถ้าเจอแบบนี้คะ
ใช่ คือฟังเหตุผลของลูกอะค่ะว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงพก
ค่ะ
เข้าใจที่มาที่ไปแต่ว่าช่วยเข้าใจด้วยท่าทีที่แบบอย่าโหดร้ายกับลูกมากนะ
สัปดาห์ที่แล้วอลินได้พาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าพิงกุเพนกวินน้อยแสนน่ารักกันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้อลินจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผองเพื่อนและครอบครัวของพิงกุกันค่ะ แล้วอลินเนี่ยก็จะโชว์ฝีมือการปั้นดินน้ำมันให้เหมือนกับตัวการ์ตูนในเรื่องเลยค่ะ
วันนี้เราเอาภาพยนตร์เรื่อง Trust มาเนี่ย
ครับ
จะแสดงให้เห็นว่า โลกของเด็กเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องนอนแล้ว
ครับ คุณคิดว่าคุณล็อกประตูเรียบร้อยแล้ว เด็กอยู่ในสายตาของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัย
ไฮเชอรี่ ฉันติดทีมแล้วได้รูปฉันหรือเปล่า
นึกแล้วว่าเธอต้องติด อ๋อ ได้แล้วรูปอะเธอน่ารักมาก
แล้วไหนรูปเธอล่ะ เขาโกหกว่ามีเซ็กกับหนู
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสะพานสายรุ้งค่ะ วันนี้พี่โนสรวงมณฑ์สิทธิสมานจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัวนะคะ ว่าพ่อแม่นั้นควรจะวางท่าทีแล้วก็มีการตอบคำถามกับลูกๆ ถ้าหากว่าเขามีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างไร กับแขกรับเชิญพิเศษจากองค์การแพทย์ค่ะ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันในช่วงสนทนาบันดาลใจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงช่วงเวลาของสนทนาบันดาลใจแล้วล่ะค่ะช่วงเวลาที่จะมีเรื่องราวมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแต่ว่าเรามีครอบครัวที่ต้องร่วมกันสร้างใช่ไหมคะ เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะเรื่องเพศ คนเป็นพ่อแม่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องเพศเราจะพูดคุยกับลูกอย่างไงดีนะหรือว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกเราจะสื่อสารกับลูกได้อย่างไรเข้าใจไม่เข้าใจอย่างไรนะคะเพศหญิงเพศชายลูกของเราเราจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจนะคะหรือว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องเพศเนี่ยลูกเราชอบไปหาคำตอบนอกบ้านแต่ถ้าเราสามารถจะสร้างคำตอบในครอบครัวของเราได้นะเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะเรื่องการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัว วันนี้พบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของดิฉันค่ะคุณกัสมาสัตยาหูรักนะคะหรือว่าคุณบีจะมาช่วยกันไขคำตอบในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคุณบีค่ะคุณบีปัจจุบันทำงานที่องค์การแพทย์
ค่ะ ใช่ค่ะ องค์การแพทย์ค่ะใช่
ค่ะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนที่องค์การนี้ทำอะไร
ค่ะคือองค์การแพทย์เนี่ยจะเป็นองค์การที่ทำงานเป็นเหมือนเรียกว่าเป็น NGO นะคะเราจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจริงๆให้ความรู้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาด้วยตอนนี้กลุ่มเป้าหมายชัดๆที่เราทำก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ อืม
โดยทำผ่านคุณครูในโรงเรียนออกแบบหลักสูตรเพศศึกษากับอีกกลุ่มหนึ่งที่เรากำลังเริ่มทำก็คือกลุ่มพ่อแม่ที่เราพยายามออกแบบเรื่องหลักสูตรเรื่องการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องของการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัวมันมีความสำคัญขนาดไหนคะ
ค่ะ ค่ะ มีความสำคัญมากๆใช
มันจำเป็นต้องพูดใช่ไหม่
ยิ่งโดยเฉพาะเทคโนโลยีทุกวันนี้สมัยนี้ด้วยใช่ไหมคะก็คือว่าถ้าเราไม่มีการพูดคุยเรื่องเพศเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะพบเห็นทุกวันนี้ก็คือวัยรุ่นของเราลูกๆของเราเผชิญความเสี่ยงทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทุกนาทีเลยโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมคะสื่อต่างๆที่เข้ามาได้อย่างมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคุยกับลูกเรื่องเพศสอนให้ลูกเข้าใจเนี่ยแล้วก็รู้เท่าทันเนี่ยมันก็เหมือนกับฉีดวัคซีนให้ลูกไปในตัวเหมือนที่เราต้องพาลูกไปฉีดวัคซีนให้คุณหมอแต่คราวนี้คุณหมอไม่มีวัคซีนเรื่องเพศถูกไหมคะ
ค่ะ ตอนสมัยเด็กๆเนาะ ทำยังไง
คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะที่จะต้องเป็นคนฉีดวัคซีนสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกในเรื่องนี้ค่ะ
อืม ค่ะช่วยขยายความว่าเราจะสื่อสารยังไงเพื่อคุณผู้ชมมีลูกหลากหลายวัยเราจะปูพื้นยังไงเพื่อที่จะให้มีความรู้สึกว่าเรื่องเพศมันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เรื่องอื่นๆเหมือนเรื่องอื่นๆในบ้านนะคะ
ใช่ ก่อนอื่น
เอาวัยเล็กก่อนวัยเด็กเล็กก่อน
ถ้าวัยเล็กเนี่ย คุณโนคะเวลาที่เราจะคุยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย คุณโนคิดว่าอย่างแรกที่เราจะต้องมั่นใจในสิ่งที่เราจะคุยก่อนถูกไหมคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะกลัวว่าถ้าเกิดคุยกับลูกแล้วลูกมีคำถามจะตอบไม่ได้อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อา จะตอบไม่ได้ หนูเกิดมาจากไหนอะ
อย่างเงี้ยค่ะกรณีแบบเด็กเล็กๆจะชอบถามอะไรทำไมคุณพ่อมีอันตรงนู้นคุณแม่มีตรงนี้ทำไมหนูไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำไมเพื่อนหนูมีตรงนู้นหรือว่าจะได้ยินข่าวว่าเด็กชอบไปเปิดกระโปรงแอบดูว่าเอ๊ะของคนนี้ทำไมมี
ค่ะ อา ค่ะ อา ไม่เหมือนกันทำไมไม่เหมือนหนู
เป็นความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้เป็นเรื่องลามกนะคะคืออันแรกอย่างหนึ่งเลยคือคุณพ่อคุณแม่ต้องมองเรื่องเพศในเชิงบวกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเด็กเขาบอกว่ามีการผลการวิจัยแล้วว่าเด็กแม้กระทั่งวัยแรกเกิดเริ่มต้นเกิดขึ้นมาในเรื่องเพศก็ติดตัวเข้ามาแล้วการดูดนิ้วของเด็กเนี่ยจริงๆคือเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ อา
คือเรื่องของการที่พยายามมีสัมผัสความรู้สึกแบบนี้นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องมองก่อนว่าเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องลามก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องเพศเป็นเรื่องที่คุยกันได้และควรจะคุยอย่างยิ่ง
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีทัศนคติที่ดีอย่างนี้ก่อนแล้วเนี่ยการพูดคุยจะเริ่มง่ายขึ้น
จะง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ใช่แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องกังวลใจว่ากลัวว่าเอ๊ะพูดแล้วจะทำให้ลูกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่า
ค่ะ นะเพราะ อาชอบคิดแบบนี้
ใช่ไหมคะ
นะลูกยังไม่รู้เรื่องแต่ว่าไปชี้นำเสียก่อนทำให้ลูกยิ่งอยากรู้อยากเห็น
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่จะพูดเรื่องแบบนี้ก็คือต้องมั่นใจก่อนว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการชี้โพรงหรอกค่ะเพราะว่าโพรงมันมีอยู่เยอะแล้ว
เยอะด้วย <chuckles> โพรงเยอะมาก
กระรอกเขามีทางเข้าโพรงเยอะแล้วถ้าเรามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวลูกจะไปทำตามจะเป็นการชี้ช่องเนี่ยลูกไปไกลแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็คือทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้เปิดกว้างก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเปิดกว้างแล้วทัศนคติแล้วเราค่อยมาฝึกทักษะกัน
ค่ะ
เขาบอกเนี่ยคือกระบวนการของการพูดคุยเรื่องสื่อสารเรื่องเพศนะคะ
ค่ะแล้วพอโตแล้วล่ะคะ
ก็คืออย่างกรณีอย่างพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะเราอาจจะเจอสถานการณ์หลายๆอย่างเขาบอกว่าให้พูดเรื่องเพศเหมือนพูดเรื่องไปดูหนัง
อืม อา
ไปกินข้าว พาไปช้อปปิ้งแต่งตัวคือพูดให้เป็นธรรมชาติพูดบ่อยๆแต่พูดสั้นๆถ้าเกิดว่าคุณโนสงสัยกังวลใจว่าลูกเรามีแฟนหรือเปล่านะเราอยากรู้อะค่ะเขาบอกว่าอย่าไปถามตรงๆอุ้ย
ค่ะ อา อา หนูมีแฟนหรือยังลูกไหนบอกแม่หน่อยสิ
ไม่มีหรอกค่ะแม่หนูไม่สนใจเรื่องแบบนี้ก็จะตอบอย่างนี้
นะ อาก็จะต้องตอบแบบนี้
เขาบอกว่าให้ถามอ้อมๆลองถามลองคุยกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆที่ห้องเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะ อืม
เพื่อนๆมีใครหน้าตาดีๆบ้างไหมที่หนูรู้สึกว่าหน้าตาเขาดีหรือแบบมีคนมาสนใจเยอะๆมีไหมลูกไหนลองเล่าให้แม่ให้พ่อฟังหน่อยแม่อยากรู้
อา ค่ะ
ลีลาการพูดน้ำเสียงก็สำคัญมากๆพยายามพูดให้เหมือนกับว่าเรากำลังคุยกันเรื่องเล็กๆเบาๆอย่าคุยแบบซีเรียสนะสีหน้าจริงจังอันนี้เด็กจะไม่กล้าคุยด้วยเลยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
เนี่ยเริ่มจากเรื่องแบบนี้ก่อนแล้วพอให้เขาพูดเรื่องเพื่อนๆเขาก่อน พูดไปแล้วก็ สักครั้งต่อไปลองเริ่มค่อยๆกระเถิบถามเรื่องเขาดูบ้างคืออย่าเพิ่งถามปุ๊บแล้วถามตอนนั้นเลยจะไม่ได้คำตอบเพราะถ้าเราไม่เคยคุยมาก่อนเนี่ยเด็กจะเริ่มถอย
ค่ะ อ้าวทำไมอยู่ๆแม่มาถามปกติแม่ไม่เคยถามหนูเรื่องนี้
ใช่ ใช่
ทำไมแสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่เล่ยลูกก็จะกังวล
ใช ถูกต้องถูกต้อง
คือแสดงว่าคือลูกจะมีความกังวลอยู่กับตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันผิดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แม่จะว่าไหมคุณพ่อจะตำหนิเราไหมเพราะฉะนั้นก็จะปกป้องตัวเองไว้ก่อน
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุยเรื่องเพศเนี่ยมันจะมีกฎคุยบ่อยๆแต่สั้นๆคุยให้เป็นเรื่องธรรมชาติ
สั้นๆค่ะ
แล้วก็เวลาคุยเนี่ยอย่าใช้คำถามแบบ ที่ต้องตอบว่าแค่ใช่หรือไม่ใช่ที่เขาเรียกว่าคำถามปลายปิดนะคะให้คำถามปลายเปิดทำไมลูกถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ค่ะ อา อา
ไหนแม่อยากรู้เนอะว่าที่ลูกทำไปเนี่ยลูกมีเหตุผลอะไรอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคือพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้จะทำให้เด็กเริ่มรู้สึกไว้วางใจเริ่มรู้สึกว่า พ่อกับแม่พยายามอยากฟังเรื่องของเราจริงๆ
เออ พยายามจะเข้าใจเรานะ
ใช่
อา
ไม่ใช่แบบว่ามาจับผิดเราเพราะว่าการถามว่านี่เมื่อคืนกลับบ้านดึกใช่ไหมโอ้โหไปไหนมาไปเที่ยวกับเพื่อนมาใช่ไหม
ค่ะ อา เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
เนี่ยคือมีทางเลือกแค่นี้
อาตายเลยทีนี้ตอบ
ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเด็กกำลังจะเป็นวัยรุ่นนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เด็กก็จะยิ่งกระเถิบห่างเราออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้รู้โอกาสที่เราจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับลูกว่าเรามีความเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่ลูกเผชิญเนี่ยเราจะไม่รู้ไงฮะ
กังวลตัวสั่นไปหมดอา ค่ะ ค่ะ อา
บางทีเราจะมารู้เอาตอนที่ลูกมาบอกว่าแม่ครับผมทำผู้หญิงท้องแล้ว
ยังไงคะสมมุติว่าลูกสาวกับลูกชายสื่อสารเหมือนกันไหมคะ
ก็จริงๆเหมือนกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของความวัฒนธรรมเนี่ยจะส่งผลให้เราต้องคุยกับลูกสาวเนี่ยให้ละเอียดขึ้นแต่จริงๆในความรับผิดชอบบีเชื่อว่าเราต้องคุยพร้อมๆกันเราต้องคุยเข้าใจกันจริงๆถ้าเรามีสองคนอยู่ในบ้านที่เป็นสองเพศเลยจะยิ่งดีใหญ่เลยนะ
ค่ะ น่าชอบนะคะได้
การแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะเราก็จะถามลูกชายว่าในมุมของผู้ชายเนี่ยเวลาน้องคิดออกอย่างเงี้ยลูกคิดยังไง
คุยกัน คิดยังไง อาเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม
ใช่ ถูกต้องบทสนทนานี้ควรจะเกิดเขาบอกว่าเกิดบนโต๊ะกินข้าวไม่ค่อย work เพราะเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อยถูกไหมคะเกิดหน้าทีวีไงคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ดีที่สุดแล้วโดยใช้สถานการณ์ในทีวีในละคร
ค่ะ ที่เห็นเป็นข่าวหรือในละคร
ถูกต้องเอาตัวนั้นมาหยิบว่าเนี่ยแม่เห็นเนี่ยข่าวอันเนี้ยแม่กังวลจังเลยลูกถ้าเป็นลูกเนี่ยลูกคิดยังไงเหรอลูกเรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นในโรงเรียนเคยได้ยินไหมคะอย่างเงี้ยค่ะคือทำให้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเราไม่ได้อยากรู้เรื่องของลูกเราอยากรู้เรื่องของคนในโรงเรียนลูก
อืม อา จุดประกาย
ถูกต้อง
นะคะเราก็นำเข้าสู่ก็คือชวนเขาลูกพูดไปเพราะสักพักหนึ่งเขารู้สึกวางใจเราเขาจะเล่าให้เขาฟังให้เราฟังเอง
ค่ะแต่ว่าอย่าพูดนานนะคะ
ค่ะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ชอบพูดฝ่ายเดียว
พูดแล้วยาว
ใช่
หาทางลงไม่มีเลย
ต้องหยิกขาตัวเองไว้นิดนึงพอแล้วพอแล้ว
หยุดละพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามใหม่
พอแล้ว ใช่ เขาบอกให้พูดสั้นๆแต่พูดบ่อยๆ
<laughs> เตือนตัวเอง เพราะว่าลูกจะไม่ค่อยอยากตอบ
ไม่ใช่ค่ะเด็กวัยรุ่นเขาจะไม่มีสมาธิคุยกับเราได้นานๆหรอกค่ะเรื่องแบบเขาจะเบื่อเร็วเพราะเดี๋ยวเขามีกิจกรรมเยอะ
ค่ะ อืม
เขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวพอเริ่มพูดนานเดี๋ยวมันจะลึกมากขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเริ่มหลุดตัวเองถูกไหมคะเราเองเราก็ต้องฝึกตัวเองว่าอ่ะวันนี้ขอสัก10
ค่ะ
นาทีพอรู้อะไรสักแต่ถ้าพูดทุกวันเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็รายงาน
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างลูกบีเนี่ยเขาก็จะรายงานตลอดนะคะว่า
ค่ะ
แม่เดี๋ยววันนี้ขอไปนู่นไปนี่นะอ่ะอยากไปดูคอนเสิร์ตขอไปดูคอนเสิร์ตนะมีใครบ้างแล้วลูกเขาก็จะบอกว่ามีใครเราก็รู้
อา อา
อาจจะมีคนรับมีคนส่งไหมอย่างเงี้ยค่ะคือ